สวัสดีครับมาพบกับเป็ดอีกแล้วนะครับกับช่องสินเชื่อเงินกู้เงินด่วน ก็วันนี้นะครับเป็ดมีสินเชื่อของกรุงไทยเปเดะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับเป็นสินเชื่อ สมัครผ่านออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กสำหรับพนักงานเอกชนที่รับเงินเดือน ผ่านธนาคารกรุงไทยนะครับดอกเบี้ยต่ำได้วงเงินสูง สินเชื่อตัวนี้จะเป็นยังไงนั้นถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วตามเป็ดไปดูพร้อมๆกันได้เลย ในส่วนตรงนี้จะเป็นจุดเด่นของผลิตภัณฑ์นะครับจุดเด่นก็คือกู้ผ่านแอปพลิเคชันได้ง่ายๆนะ สินเชื่ออเนกประสงค์พร้อมใช้แบบมีระยะเวลากำหนดสำหรับพนักงานเอกชนรับเงินเดือนผ่านบัญชีกรุงไทย เพื่อนๆที่จะสมัครสินเชื่อนี้นะครับจะต้องรับเงินเดือนผ่านบัญชีกรุงไทยเนาะวงเงินสูง5เท่าของรายได้แต่ไม่เกิน1ล้านนะครับสำหรับสินเชื่อตัวนี้ ดอกเบี้ยต่ำ MRR บวก 7% ต่อปีไม่ต้องมีหลักทรัพย์ก็สามารถยื่นขอสินเชื่อได้ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันกันเลยนะครับในส่วนตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของแอปพลิเคชันนะครับถ้าใครยังไม่มีกรุงไทยเน็กเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดกรุงไทยเน็กแล้วก็กดสมัครกันได้เลยนะครับอยู่ในแอปพลิเคชันเนาะก็การกู้ผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถทดสอบกันก่อนได้นะจะมีหัวข้อให้เลือกเป็นพนักงานเอกชนพนักงานรัฐวิสาหกิจแล้วก็เป็นผู้ประกอบการส่วนตัวนะเดี๋ยวเป็ดจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับสำหรับเป็ดมีรายได้ 34,000 นะครับ แล้วเป็ดจะต้องการกู้ 100,000 บาท กด enter ไปเลยแล้วเป็ดต้องการผ่อนทั้งหมดเอาสูงสุดเลย60 เดือน เป็ดจะคลิกดูผลคำนวณนะครับอันนี้จะเป็นผลคำนวณของเป็ดเองนะ เป็ดมีรายได้ต่อเดือนเนี่ย 34,000 บาทวงเงินที่ต้องการกู้สำหรับเป็ดก็คือ 100,000 อันนี้เขาก็จะชี้แจงให้เราดูนะแล้วก็ระยะเวลาการผ่อนสูงสุดเนี่ย60 เดือนเป็ดจะต้องผ่อนชำระเดือนละ 2,320 บาทในส่วนตรงนี้เป็ดจะเสียค่าอัตราดอกเบี้ยอยู่ 20% นะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะต้องเป็นบุคคลที่มีบัญชีกรุงไทยและรับเงินผ่านบัญชีกรุงไทยด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครนะที่สนใจสินเชื่อกรุงไทยเปเดะนะ ก็มาลองขอสินเชื่อได้นะครับแต่เป็ดรู้สึกว่าสินเชื่อตัวนี้นะครับฐานเงินเดือนเนี่ยค่อนข้างสูงไปนิดนึงนะฮะ ก็ยังไงนะครับเดี๋ยวเป็ดจะหาสินเชื่อ ใหม่ๆมาแนะนำให้กับเพื่อนๆอีกนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของเป็ดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ